ขอเดชะ ฝ่าละอองธุลีพระบาท บรมนาถพระทศมินทร์ปิ่นสยาม มหาวชิราลงกรณปกเกศเกล้าเรืองพระนาม ทั่วเขตคามร่มเย็นด้วยพระบารมี ทะครองไทยด้วยธรรมนำสู่สุข เหล่าพสกนิราชทุกข์ทั่วถิ่นที่ ทรงธำรงพระราชปณิธานแห่งความดี พระภูมิคือพลังแห่งผองไทย ยี่สิบแปด กรกฎาคมวารดิถี ขอพระนฤบดีสบสุขทุกสมัย สถิตเป็นขวัญเกล้านิรันดร์ไป พระจอมชัยขอจงทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวลัดดาวัลย์เดชประสิทธิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่น รักษาราชการแทนท้องถิ่นจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดตรัง